สวัสดีครับเพื่อนๆสายเปตอง พามาชมเปตองที่สนามใต้ทางด่วนนะครับ วันนี้เป็นการแข่งขัน คู่ ทั่วไปนะครับ เท่าที่เห็นนี่น่าจะห้ามแค่ทีมชาตินะ เท่าที่เห็นหน้านี้เหมือนร้อยรายชื่อ น่าจะเบรกร้อยรายชื่อด้วยมั้งครับ แต่ว่า อาจจะมีอดีตทีมชาติหรือทีมชาติ ติดแล้วกี่ปีกี่ปีประมาณนี้ ที่เล่นอยู่นี้ก็เป็นโค้ชทีมชาตินะตอนนี้ พี่พลจะตีครับขนาดห่างๆว้าว จะไล่เลยแสดงว่าเขาไล่ได้สองมือครับ อันนี้เป็นทีมกุ้งหวาน กับทีมเดชบกนนะครับ จะไล่กันอย่างเดียว ปังวู้สกรูจอดลืมถ่าย สามลูกลืมจับช็อตครับพี่น้อง โอ้ ไม่ให้ตีเลยอ่ะ หรือเขาจะตีตีนี่เขาเหลือครับ เขาบอกว่าบ่ย่านลูกเขาเหลือ โอ้นั่นไง ต้องเข้าเอาแต้มแล้วครับ แบบนี้หรือตี ตี โอ้โห เสียแต้ม
หายกันหายกัน
หายกันหายกัน ดูต่อครับ ทีมกุ้งหวานเนี่ย ตามมาเป็น1-2ครับ ดูพี่พลจะตีครับลุงนี้ ซัด ปั้งจอดครับ ขวดโตจะขึ้นมา ลงแวกเปลี่ยนแบบโอ้พี่พลไล่เลยครับ ไล่เลยบอกโบย่าน ซัดจอดวู้ย พี่บอกไอ้เมีย ฟอเตอร์บอกจะผ่านเข้ามา เอาพี่พลไล่แหลกครับลุงนี้ ดูตีลุงนี้เม็ดที่สามครับ ถูกแบบเต็มเต็มอันนี้ไม่เต็มออกข้างครับโอ้โห ได้ลูกจอดเพียบ ตีสวยงามมาก สวยงามมากอยู่สองลูกครับ ลูกที่สามก็สวยครับ มันไม่จอด เนี่ยต้องดูมือตามด้วยนะครับ หัวเมื่อสักครู่ถ้ามือตามตีตามหรือเข้าเอาก็น่าจะได้อยู่ แต่ตีตามภาคดูนะครับ บางทีแม่นวงสวิงหายเวลามาเข้าครับ ตรงนี้โดนเป้งเอ้าใจอีกแล้วครับ ดูใหม่ดูใหม่ครับ ดูมือตีตามครับ เปิ้งโดนแล้วครับ ลูกโดนลูกเสียเปรียบแล้วครับตอนนี้ น้องเขาจะเข้าอ่ะ น้องเขาเข้าได้สองลูกก็ได้แต้ม อันนี้น่าจะห้ามทีมชาติกับร้อยรายชื่อพี่ ถึงทั่วไปใช่นะครับมาห้ามแต่ร้อยรายชื่อกับทีมชาติเนี่ย ก็ เกรด A บวกบวกเมืองไทยมาแข่งกัน ดูลูกตีครับ เริ่มมาแล้วครับวงมาแล้ว บางทีมาตีตาม เข้าเยอะๆแล้ววงหาย ดูครับ พี่พลรถจะจอดอยู่ตรงโน้นนะอยู่สนามฟุตซอล กระติกอยู่ท้ายรถ อ้าวได้แต้มเฉย2 แต้ม รั่ว ได้จริงนะ <laughs> ปรากฏว่าน่าจะ2เอาลูก3ลูกไหนอะ ลูกโน้นโอ้ลูกโน้นตีคาครับเขาจะวัดลูก3อะ มียางรั่วมาได้ง่ายๆดีนี่ ดูต่อครับหัวเมื่อสักครู่นี้ทีมกุ้งหวานเข้าเอาแต้มแต่หลุดนะปรากฏว่าหลุดเลยเสีย3เลย คะแนนเดชบกนนำ5-1ครับ กบจะเข้ามา ตรงนี้ก็ถือว่าเข้าสวยนะครับ ดูลูกเข้าฮะ โอ้ตีเลยให้ตี เปลี่ยนให้เขาเป็นมือตีนี่ครับโค้ชเป็นมือเข้า ดูน้องเขาก็มา เปลี่ยนอีกแล้ว ดูระยะตีครับ ดูนะครับ ทีมกุ้งหวานจะตีครับ นัดปั้งเต็มเม็ดครับลุงนี้ ดูลูกเข้าเดชบกน ถ้าเปลี่ยนได้ลูกนี้จะได้เปรียบนะครับ โอ้ไม่ถึงครับลูกเสมอแล้วครับตอนนี้ นี่ถ้าดูลูกในมือเสียเปรียบครึ่งลูกนะครับเหมือนพี่พลจะตีไล่ตัดแต้มเอาลูกจอดนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ดูลูกตีลูกนี้นะครับ ถ้าตีถูกจะได้เปรียบต่อไปครับ ถ้าตีผิดจะเสมอลูกในสนาม โอ้ได้เปรียบลูกหนึ่งครับตอนนี้ พี่พลต้องเข้าเอาอย่างเดียวแล้วครับ ซื้อลูกตีโคตรตึ๊บครับ มี3ลูก ต่อ2ลูกนะ แชมป์ชูตติ้งหมาดหมาดนะครับ ที่ผลหน้าที่เข้าอย่างเดียวครับ ลูก เข้าอย่างเดียว เข้านี้กะให้เบียดลูกล่างเลยครับเท่าที่ดู ดูโค้ชเติบตีครับ ปั๊บ
เออ ทุเลาทุเลา
<laughs> มดกัดมือลูกหลังใคร ลูกหลังใคร ลูกหลังได้นั่นน่ะ
ทุเลาหน่อยดีนะช็อต
<laughs> นี่เป็นไงครับนี่ก็ผิดพลาดได้เหมือนกันนี่เนี่ยขนาดระดับโปรยังพลาดเลยครับ หลุมน้ำคะแนนน่าจะไล่มาเป็น3-5แล้วนะครับเมื่อกี้ได้2ลูกนะครับ โอ้เข้าดีมากลูกนี้เดี๋ยวจะให้ ดูพี่พลฟาดนะ บนมือซ้ายครับ เตรียมตัว เต็มเม็ดนี่ เต็มเม็ดดี เลยลูกเลยจอดแทนลูกเข้าเลยครับ มาอีกแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวได้ดูลูกฟาดพี่พลนะครับเข้าวงมาแล้ว ซัดเต็ม จอดง่ามแต่พ่อแม่พี่น้อง ดีกว่าลูกเข้าอีก กดเต็มไม่ยอมครับจะเอาแม่ให้ได้จะเอาแม่ให้ได้ กดเต็มเข้ามา จะพลิกให้ได้โอ้โหเดี๋ยวเห็นลูกพี่พลตีครับ ที่จอดโลกนี้ หรือไม่จอดก็ได้เปรียบแล้วครับลูกได้เปรียบเยอะเลย ไหลมา เสียลายแทนเด้ <laughs> ต่อ คะแนนยัง 3-5เนี่ยก็เติบเข้ามา หัวเมื่อสักครู่พี่พลตีสวยมากครับ2ลูกลูก3มันไปซิ่งกับ แก่นหน่อยมันก็เลยออก ทีมกุ้งหวานนะ ดูลูกเข้าทีมเพจบกนนะครับ เปลี่ยน ได้ดูแล้วครับแบบนี้ ก็คงแพ้หน่อยๆนะ ดูลูกเข้าครับ สวยครับลูกนี้ เดี๋ยวถ้ามีตีช็อตมีเฮ ดูลูกตีของทีมกุ้งหวานครับ เตรียมตัวใส่มาปั้งไม่โดนลูก เสมอแล้วครับแบบนี้ โจลูกครับ ซัดปั้งเอ้าพลาด2ลูกแล้วครับเสียเปรียบลูกเยอะเลยครับตอนนี้ ลูกนี้ถ้าไม่โดนเสียหายเยอะนะครับลูก3มัน ปั้ง เอาตายได้2ก็จริงแต่ลูกเสียเปรียบเยอะครับ ถ้าเข้าเปลี่ยนลูกนี้ได้เปรียบเยอะเลยครับ เปลี่ยนนะ ดูขุนโคตรเติบจะพยายามซุกลูกบนนะครับ ทางรอดหรือจะให้เสียแต้มน้อย ตีอัดเลยครับตีไล่เลยไม่เข้าครับ3แต่เหลือลูก3-1
เจ็บหลังได้เปรียบ
ดูพี่พลต้องเข้าครับ แพ้เฉยเลย ลูกนี้ต้องเปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนนี้จะโดนตีรับ3นะครับ เปลี่ยน <laughs> กดเติบตีตัดแต้มแน่ๆครับแบบนี้ ดูลูกตีโคตรเติมนะครับ ตีตัดแต้ม คะแนน5-3เนาะ
5-2
5-2โอ้อันนั้นได้แต้มเดียวเหรอ
ออกใช่
อ้าวตีพลาดแล้วเป็นโอกาสพี่พลเก็บแต้ม โอ้ได้แต้มเดียว <laughs> หรือเปล่า <laughs> 6-2ครับถ้าเป็นต่อครับเดชบกนดำ6-2ดูลูกเข้าครับปังหยุดไม่ออกครับเกือบออก ดูเพิร์ตึ๊บเข้าครับ บ้อง เดี๋ยวเห็นพลตีนะนุ่ง ดูลูกตีพลนะครับ จอดว้าตกหน้านิดนึงไม่จอดครับ ดูลูกเข้าโคตรตึบมา ดูลูกเข้าโคตรตึบนะครับ เยี่ยม แลกมา สวยครับ ดูพี่พลอัดอีกลูกครับ พี่พลเตรียมอัด จอดโว้ยจอดงามครับ จอดบางอย่างงาม ตรงนี้เลยกลายเป็นได้เปรียบแล้วนะครับจากลูกจอดลูกนี้ วันนี้นักกีฬาเยอะนะครับแต่ว่าห้ามร้อยรายชื่อกับทีมชาตินะแต่นักกีฬาเยอะมาก เงินรางวัลก็สูงอยู่ครับ ดูโค้ชเติ๊บจะเข้าเปลี่ยนไหม นิดหนึ่ง <laughs> เกือบเปลี่ยน ดูลูกตีครับลูกนี้ มีลูกเทียบ แต่ว่าง่ายก็ยากว่ายากก็ยากน้องเขาลอยมาปังวู้ยเต็มเม็ดเลย2 แต้
แถว ใครวะเนี่ยฝั่งนี้วะเนี่ย
ลูกของโค้ชตึ๊บครับ
เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเขาตีไงเอามาซื้อมาให้เขาตีเล่นเฉย
ตีจนบุก
เดี๋ยวห่างแล้วเขาจะไม่ตี
2 แต้ม พี่พล เหมือนพี่พลจะตัดสินใจตีครับ น่าจะตีลูกใกล้นะครับ ตีเพื่อให้เข้าง่ายประมาณนั้น ซัด ปั้งไม่จอดครับ ต้องเข้าเอาแล้วครับ อุ้ยตีฮะสั่งตีสั่งตี มีถ้าลูกเข้าเปลี่ยนเอาแค่เปลี่ยนนะ ลูกนี้ก็ตียากอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นมือขวาต้องยกขึ้นมานิดหนึ่งถ้าต่ำจะโดนตัวเองนะครับปึ้งอุ้ยน้องก็ตีสวยครับ3 แต้มในสนามด้วยครับ ถ้าตีถูกลูกหน้าได้3เห็นเลย ดูลูกเข้าลูกนี้ครับ ปั๊กอยู่ไหนก็ตีโอ้ยเข้าพยายามมาหลบลูก ข้างหน้า ลูกนี้สำคัญครับตีถูกรับ3นั่นตีจอดรับ4ครับ คะแนนจะขึ้นมา6 เท่าเลยดูนะครับ มาทางลัดได้ไหมลัดได้ไหม4 แต้มครับ4 แต้ม6 เท่าแล้ว เอาทางลัดได้6 แต้มเท่ากันเลยครับตอนนี้ ดูลูกเข้าโค้ชเติ๊บก่อนครับตอนนี้ ยังไม่รู้เลยว่าใครจะชนะ โค้ชเติ๊บเข้ามา ลอยว้าว <laughs> ปัก น้องซ้อม วัวแข่ง โอ้น้องเขาเข้าดีครับเข้าเปลี่ยนนะ สวัสดีครับพี่ <laughs> ว่าเอาแชมป์เหรอครับ แซวพี่มาก ถ้าคู่แข่งก่อนนี้อีกหน่อยพี่พลได้นะเนี่ยวันนี้ตีแน่นมาก ตีไปตอน ตีเต็มเม็ดดีอะดูลูกตีทีม เนี่ยเริ่มลุยแล้ว หัวเมื่อสักครู่ตีถูก2ลูกได้แต้มลัดขึ้นมาได้6เลย ดูนะครับน้องเขาตีอีกลูกหนึ่งเอ้าเบี้ยวแล้วครับเห็นเบี้ยวมาตั้งแต่ออกมือเลย เดี๋ยวนะครับแต้ม6ก็ไม่น่าจะถึงเกมมั้ง
ไหนจะเกม
เหลือ5แต้มฮะ ตีอีกลูกหนึ่งครับ ถ้าตีนี้ต้องโดนนะครับไม่โดนนี่โอกาสเสี่ยงมีสูง อุ้ยผิด3 เม็ดด้วย
เฮ้ยตัวเป้าอย่างเดียว กลัวอะไรอ่ะ
เปตองแบบนี้ถ้าพี่พลตีจอดอีก2เม็ดมีเกมนะครับ เหลืออะไร3ลูก เปตองอาจจะเกมหัวนี้ ดูก็เติมเข้าอ่ะ อุ้ยตีตัดด้วยไม่ถูกครับ เปตองมีเกมแล้วครับแบบนี้คงจะเกมหัวนี้แล้ว กดเติบมา โอ้ไม่เปลี่ยนด้วย กดตึ้มกันแล้วไม่ต้องมีเกมเหรอ เป็นแต้มที่7นะในสนาม8 9 10 11นะถ้าเข้าได้ หมดเกมครับ พลาดลูกหนึ่งก็ยังเกมดูนะครับ เดชบกนเข้ามา2อันนี้แมตช์แรกหรือแมตช์2พี่ แมตช์แรกเหรออันนี้ใครแพ้ก็ไม่ตกรอบนะครับเขามีตัดล่างตัดบนใครชนะก็ไม่ได้เข้ารอบนะครับ ถ้าอยากเกมต้องตีเอาประมาณนั้น ดูลูกตีพี่พลลูกนี้ก่อนนะครับ ตีแน่ๆ โอ้ยมาผิดลูกสาคารก็ยังเกมได้อยู่ครับตีถูกลูกนี้ ดูนะครับ ปั้ง เข้าเกมเอ้ย ไม่เกมครับ จะได้แค่10นะเปตองไม่เกมครับ อัพ10แต้มครับ ต่อครับทีมเดชบกนนำ10-6 10-6ใช่ว่าจะชนะครับ อย่างหัวเมื่อสักครู่ครับพลิกเอากัน4แต้มได้เหมือนกัน ดูนะเหมือนจะตีก่อนครับ ดูลูกตีครับ ทีมกุ้งหวานฝั่งนี้น้องเขาตีแม่นนะครับ แม่นนะครับ แต่ฝั่งโน้นไม่โดน กดเติบจะเข้ามา กดเติบต้องเข้าก่อนแล้วครับตอนนี้วิพลได้ตีแน่ จะตีหรือให้เข้าไม่รู้แน่ใจตีครับ เตรียมตั้งวงแล้วครับตีแน่แบบนี้ ไปมาเต็มป้องโอ้ยเอาลูกจอดอีกแล้วอีพอแม่ กดเติบเข้ามา เติบเข้ามาปักโอ้ยพยายามเลี่ยงหนีกันให้ได้ อย่างนี้ดูลูกตีวิพลครับ ซัดจอดโอ้ยแต้มเดียวก็พอแล้วครับ ดูลูกเข้าโคตเติบตรงนี้ก่อนนะครับ โคตเติบเข้ามาป้อง ไล่มือตี3เม็ดเลยครับ ดูลูกตี
ตั้งป้อมเขาตีอย่างเดียวเลยเนี่ย
วิพลเต็มมากวันนี้เต็มมากวันนี้จอดงามคักงาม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  งามคักหลายครับ <laughs> แต่ไม่แน่นะครับว่าใครจะได้แต้มดูนะฮะ น้องเขาต้องตีเอาลูกนี้ออกอย่างเดียว ควบแก่นครับถ้าแก่นออกก็น้ำลายหกแล้วครับ บังเอาออกโอ้โห เจ็บเลยครับไปตอน
ตีไปตีไป
โค้ชสั่งตีครับเพราะว่าน่าจะเจ็บด้วยเนี่ย ตีออกแก่นออกก็ออกเกมประมาณนั้น อ่ะ <laughs> เจ็บแล้ว เอาเป็นว่าใครแพ้ก็ไม่ตกรอบนะครับใครชนะก็ยังไม่เข้ารอบเดี๋ยวผมอาจจะให้ดูสายนี้ ต่อว่าใครจะเข้ารอบ